ห้า เทคนิคในการลดความอ้วนแบบขุดรากถอนโคนกันไปเลยนะครับ เทคนิคข้อหนึ่งเลยคืออย่าเอาขนมรองท้อง คำนี้เป็นคำที่ได้ยินบ่อยมากเลยคือ เอ้ยเดี๋ยวฉันทานอันนั้นรองท้องหน่อย แล้วเวลาเรากินขนมรองท้องเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือกระเพาะมันไม่ขยายเต็มที่ มันจะไม่มีความพึงพอใจอยู่เลยนะครับ แล้วสารอาหารมันก็มีแต่แป้ง มีแต่น้ำตาล มีแต่เกลือแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมองเราอ่ะก็จะไม่พึงพอใจเลย แล้วผลสุดท้ายมันจะกระตุ้นให้มื้อที่เรากำลังจะทานเนี่ยทานมากขึ้น อย่าทานขนมรองท้อง ถ้ารู้สึกหิวนิดหน่อยดื่มน้ำ ดื่มน้ำเปล่าเลยครับ บางครั้งที่ฉันอ้วนขึ้นเร็วเนี่ย เพราะว่าฉันมีขนมหรือของว่างก่อนมื้ออาหาร ให้ตัดออกไปครับ แล้วเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่า อันนี้จะง่าย ข้อที่สอง เรารู้อยู่แล้วว่าขนมเนี่ยมันเป็นอะไรที่หยิบฉวยง่าย ขนมอาจจะไม่ต้องเวฟเลย ถ้าเรามีขนมแบบนั้นน่ะ ผมไม่แนะนำให้เอาติดบ้านเลย ดังนั้นข้อที่สองสำคัญมากเลยคือ อย่าซื้อขนมติดบ้าน เขาบอกว่าชะตาชีวิตของคนที่ลดความอ้วน ขึ้นอยู่กับอาหารที่เราซื้อไว้ที่บ้าน ถ้าอาหารที่เราซื้อไว้ที่บ้านเป็นอาหารที่เป็นพวกอาหารขนม เป็นอาหารขนมต่างๆ ดูงานวิจัยก็ได้นะครับ ในงานวิจัยเขาบอกเลยว่า คนที่จะอ้วนหรือจะผอมก็ตาม หลังจากที่เขาได้หุ่นที่เขาต้องการแล้ว ขึ้นอยู่กับสองอย่างครับ ขึ้นอยู่กับโฮมฟู้ดหรืออาหารที่เขาอะเตรียมไว้ที่บ้าน คนส่วนใหญ่อะพอเราควักเงินซื้อมาแล้วทุกคน เขาจะรู้สึกว่าเสียดายถ้าไม่กิน ตัดไปเลยครับ อย่าซื้อขนมใดๆมาติดไว้ที่บ้าน ข้อที่สาม ดื่มน้ำบ่อยๆ ถ้าเราดื่มน้ำบ่อยๆนะ มันจะช่วยกระตุ้น burn กระตุ้น burn ขนาดไหนดูงานวิจัยเลย เขาบอกว่าเวลาที่เรานะดื่มน้ำไปหนึ่งแก้ว น้ำนั้นจะกระตุ้นระบบการเผาผลาญเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว กระตุ้นได้หนึ่งชั่วโมง ดังนั้นถ้าเราอยากจะกระตุ้นระบบการเผาผลาญเราให้ได้ สิบสอง ครั้งในหนึ่งวัน ก็ดื่มเลยครับ หกโมงเช้า หนึ่งแก้ว เจ็ดโมงเช้า หนึ่งแก้ว แปดโมงเช้า หนึ่งแก้ว ไล่เข้าไปทุกๆหนึ่งชั่วโมงแบบนี้จนกระทั่งถึง หกโมงเย็น มันจะทำให้เรากระตุ้นระบบการเผาผลาญได้ สิบสอง ครั้งต่อเนื่องกันในตอนกลางวัน แล้วไม่รบกวนเวลานอนหลับด้วยนะ เพราะหลัง หกโมงเย็นเราจะดื่มน้ำน้อยๆ และเพื่อให้เราไม่มีปัญหาเรื่องการปัสสาวะกลางดึก ข้อสี่นะครับ กาแฟดำ กาแฟดำเนี่ยเขามีงานวิจัยอยู่แล้วว่าถ้าเราทานกาแฟดำ กาแฟดำจะมีคาเฟอีนซึ่งเพียงพอต่อการกระตุ้น อี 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 ก็คือ Energy Expenditure หมายความว่าเวลาที่เปรียบเทียบระหว่างคนที่ออกกำลังกายแล้วไม่ได้ดื่มกาแฟ กับคนที่ออกกำลังกายแล้วดื่มกาแฟ ดังนั้นตอนเช้าใครก่อนจะไปออกกำลังกาย ให้ดื่มกาแฟดำ กาแฟดำจะมีคาเฟอีนที่ไปกระตุ้นระบบการเผาผลาญพลังงาน ให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยทนทานต่อการออกกำลังกายมากขึ้น ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรีดเอาไขมันมาใช้ได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราดื่มกาแฟดำไม่ได้ เนื่องจากคาเฟอีนมันสูง ผมมี choice ให้สามข้อนะครับ คือกาแฟดำ โกโก้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือชาเขียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าใส่อะไรเติมเต็มเข้าไป ข้อห้าคืออย่าขาดโปรตีนเด็ดขาด มีคนทำงานวิจัยเยอะมากเลยบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราขาดโปรตีนสิ่งที่เกิดขึ้นคือระบบการเผาผลาญเราจะห่วยลงทันที เรากินโปรตีนเข้าไปเนี่ยมันไปกระตุ้นระบบการเผาผลาญหนึ่งข้อแล้วนะ แล้วมันยังไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วย ถ้าเรารับประทานโปรตีนไม่พอนอกจากเราเนี่ยระบบการเผาผลาญจะแย่ลงแล้วนะครับ เรายังมีอาการหิวบ่อยด้วยส่วนใครก็ตามบอกว่าอ่ะมื้อเช้าทานแล้ว มื้อกลางวันทานแล้ว มื้อเย็นทานแล้ว แต่โปรตีนไม่พอทำยังไงนะครับ ใครที่โปรตีนไม่พอนะครับทำแบบผมก็ได้ โดยปกติผมจะทานเป็นเวย์โปรตีนหนึ่งซอง ไม่ว่าจะเป็นเวย์โปรตีนจากพืชหรือเวย์โปรตีนจากนมก็ตามนะครับ ทั้งจากนมวัวและจากถั่วเหลืองเนี่ยต้องเป็นโปรตีนที่ไม่มีสารเคมีเจือปน แล้วผมก็รู้ว่าโปรตีนอย่างเดียวอ่ะมันไม่พอผมใส่วิตามินนะ บี ใส่วิตามินต่างๆเข้าไปนะครับ ใส่โปรตีนบางตัวที่กระตุ้นระบบการเผาผลาญเข้าไปเพื่อทำให้ isolate whey กล่องเนี้ย เวลาผมทานไปหนึ่งซอง ได้โปรตีนประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กรัมต่อหนึ่งซอง วันหนึ่งเราทานมาอ่ะไม่พอเราก็เติมไปหนึ่งซองก็พอไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ หนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เฉพาะคนที่ฟังไลฟ์นี้ด้วยรักจากใจนะ ผมให้โปรโมชั่นพิเศษซื้อสองกล่องเมื่อไหร่จะแถมหนึ่งกล่องดังนั้น ใครที่ซื้อหนึ่งกล่องนะครับ จะได้สิทธิ์ส่งฟรี แต่ถ้าใครซื้อสองกล่อง จะได้สิทธิ์ส่งฟรีด้วย แล้วผมแถมให้หนึ่งกล่องด้วยนะครับ ดังนั้นใครก็ตามสนใจพิมพ์สองแถมหนึ่ง แคปหน้าจอไปยืนยันเลย จะได้โปรโมชั่นซื้อสองกล่อง แล้วแถมฟรีหนึ่งกล่อง แล้วเบิ้ลไปอีกนะครับ ส่งฟรีด้วย เฉพาะคนที่ชำระบัตรเครดิต หรือชำระเงินโอนก่อนสี่ทุ่มคืนนี้นะครับ ส่วนใครก็ตามเก็บเงินปลายทาง ยังมีค่าเก็บเงินปลายทาง เจ็ดสิบ บาทที่ไปรษณีย์เก็บผมเช่นกันนะครับ โอเคนะครับ
Creo que ya me acostumbré.